สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบนะคะบ่ว่าสิเป็นอาชีพหลักอาชีพเสริมทุกท่านนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้นะคะ ลูกอ๊อดสิพาพี่น้องนะคะ มาทำความสะอาดบ่อ เป็นบ่อพลาสติกนะคะ เป็นบ่อพลาสติกเลี้ยงกบนะคะ การปล่อยน้ำหรือการเปลี่ยนถ่ายนี่ก็สิบ่ยากพี่น้อง เพราะว่าเรามี อ่า วาล์วน้ำอยู่นะคะ มีท่อน้ำนะคะ โดยที่เราทำระบบน้ำไว้แล้วนะคะ แล้วก็ มีท่อระบายน้ำ นะคะ เรียบร้อยแค่อยากเอา ข้างล่างนี่มันเป็นโคลนเนาะ มันเป็นขี้ไคลน้ำที่ว่ามันหมาหมม บัดทีนี้มันเริ่มมีกลิ่น เราก็เลยต้อง มาเปลี่ยนออกนะคะ เปลี่ยนถ่ายออก อันนี้ตาย อันนี้ตาย อันนี้น่าจะตายเองนะคะ น่าจะตายมื้อเช้านะคะ เหลือบ่หลายดอกพี่น้อง จากที่ว่าอั่น หลายหลายเนาะ บัดนี้อั่นเหลือบ่หลายบัดนี้ กินกันเองนำแหน่แล้วก็ ตายนำแหน่เนาะ แต่ละมื้อก็ตายอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็ เนี่ยเบิ่ง จั่งใดก็บ่ยังนะคะ เนี่ยท้องไข่นะคะพี่น้อง อันนี้ท้องไข่นะคะ เนี่ยลักษณะท้องไข่นะคะ บ่ยังแท้พี่น้อง เอาออกไว้ก่อนนะคะ เนี่ยมันสิตายคือกันเนี่ย อ่ะ บ่เป็นหยังนะคะ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว การตายนี่ตายซุมื้อนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องอัน ปกติสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เพิ่น เลี้ยงกบอยู่นะคะ เพิ่นที่เลี้ยงมาเพิ่นก็สิเข้าใจนะคะ ส่วนพี่น้อง ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาศึกษาหาความรู้แล้วก็เพิ่งที่จะเลี้ยงก็ ให้เข้าใจนะคะ ก่อนที่พี่น้องสิเลี้ยงแล้วก็สิลงทุนเลี้ยงนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ พี่น้อง ถ้าแรกๆนี่บ่ต้องลงทุนหยังหลายนะคะ แค่ขุดบ่อแล้วก็เอาพลาสติกใสซึ่งราคาบ่แพงนะคะ แล้วก็เพแยง เพแยงก็คือเนี่ยผ้ามุ้งไนลอนสีฟ้าๆนี่นะคะม้วนหนึ่งก็ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็ได้หลายอยู่นะคะ พี่น้องก็เอามาแบ่งเป็นสองบ่อนี่ได้สำบายเลยกันนะครับ ขนาดบ่อก็ประมาณสองคูณสาม สองคูณสามเมตรเนาะนะคะ ก็สามารถเฮ็ดได้ได้ประมาณสองบ่อนะคะ พี่น้องก็ลองมาทดลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ แล้วก็ซื้อลูกกบนะคะ ใส่ละประมาณ สองถึงสาม บาทหรือว่าสี่บาทนะคะ เพื่อที่จะให้มาศึกษาหาความรู้วิถีชีวิตของมันเนี่ยนะคะ จักร้อยตัวเบิ่งนะคะ บ่อละร้อยตัว แล้วก็เอาลงเบิ่งนะคะ ถ้าเป็นพี่น้องที่เพิ่นเพิ่งเข้ามาเบิ่งเข้ามาศึกษาแล้วก็สิจะเลี้ยงนะคะ อันนี้ลูกอ๊อดก็มาแนะนำให้พี่น้องเราได้พิจารณาแล้วก็ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ จั่งสิบ่ได้เป็น เอ่อ ต้นทุนที่สูงแรงนะคะ แล้วก็เพราะว่าเราก็ต้องไปบวกค่าอาหาร ค่าอาหารในแต่ละมื้ออีกนะคะ เพราะว่าในหนึ่งวันเนี่ยให้อาหารประมาณสามมื้ออีกเนาะนะคะ พี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าพี่น้องเริ่มเลี้ยงหรือว่าเพิ่งสิเข้ามาเฮ็ดนี่ก็ลองวิธีนี้เบิ่งนะคะ หรือถ้าพี่น้องสงสัยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยสอบถามแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ ลูกอ๊อดเองก็สิเข้าไปตอบเนาะนะคะ พี่น้อง ค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะก็พาพี่น้องนะคะ มาเปลี่ยนถ่ายบ่อน้ำนะคะ น้ำมันเขียวบางที่น้ำมันน้ำมันเขียวเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะคะ ถึงสิมีกลิ่นหรือบ่มีกลิ่นก็ช่าง พี่น้องสังเกตเบิ่งว่าถ้าน้ำมันเขียวนี่คือเราต้องเปลี่ยนออกเลย เพราะว่าหนึ่งมันเป็นน้ำฝนนำนะคะ สองก็คือว่ามันเป็นน้ำที่เราเลี้ยงนี่ล่ะ ปกติแล้วสองมื้อสามมื้อเราสิเปลี่ยน แต่ว่าเนื่องจากว่าอันนี้ฝนตกมาใส่นำนะคะ ก็เลยต้องเปลี่ยนเร็วแหน่นะคะ พี่น้อง แป๊บเดียวมื้อเดียวมันก็เขียวมันก็ขึ้นไข่แล้วนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็เลยพาพี่น้องมาเปลี่ยนแล้วก็มาเบิ่งกบนำเนาะ เปลี่ยนอันบรรยากาศ นี่อันนี้ลูกอ๊อดเห็นอีกแล้วนี่ มันตัวนี้มันคือจะตายอีหลีล่ะคือ อันนี้เพิ่ง เพิ่งจะตายมื้อเช้านี่นะคะ ถามว่ามีบาดมีแผลบ่ ก็บ่นะคะ ลักษณะน่าจะติดเชื้อนะคะ แล้วก็เป็นโรคนะคะ เนี่ย สังเกตเป็นเองนะคะ กบเป็นโรคนะคะ กบเป็นโรค แล้วก็ตายเองเนาะ เอาไปไว้นำหมู่มัน เอาออกไปไว้เลยข้างนอกเลย บ่ยั่งดอกนะคะ เพราะว่าตัวใดที่มันอ่อนแอนี่คือเอาออกโลด จั่งใดก็บ่ยั่งนะคะพี่น้อง อันนี้ก็ตาย เดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำเดี๋ยวก็สิเอา อาจจะเป็นไอ้ปูนขาวนะคะ ปูนขาวมาใส่อีกที่หนึ่งเนาะ หลังจากนี้นะคะ ลูกอ๊อดก็สิปล่อยให้น้ำมันออกไปเบิดละกะ จะมาทำความสะอาดพื้นมันอีกที่หนึ่งนะคะ นี่ล่ะนะคะ วิธีการปล่อยน้ำกบก็มีแค่นี้ล่ะก็ทำความสะอาดบ่อก็มีแค่นี้แหละนะคะ พี่น้องก็บ่ได้ซับซ้อนอิหยังมากมาย เพราะว่าเราเฮ็ดเป็นบ่อไอ้พลาสติก การดูแลการจัดการมันก็สิง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่ามันมีไอ้ท่อระบายน้ำที่เราติดตั้งไว้แล้วที่เราเฮ็ดไว้แล้วนะคะ พี่น้องท่านใดนะคะที่มีข้อข้องใจอิหยังนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยสอบถามแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ ลูกอ๊อดเองก็สิเข้าไปตอบนะคะ เพื่อที่เป็นการเพิ่มพูนความรู้ให้กันและกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เดี๋ยวลูกอ๊อดขอตัวไปปล่อยน้ำแล้วก็ทำความสะอาดก่อนนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ